ถ้าเราใช้ครีมกันแดดที่ดีนะคะ ก็เหมือนเราสวมเกราะให้กับผิวกันแดดกันฝุ่นและกันแก่ด้วยนะคะ ในวัย สามสิบห้า ของเรา สวัสดีค่ะทุกคนสายป่านนะคะ หรือว่าป่านศรีนะคะ จากเพจ sp saypan ค่ะ วันนี้นะคะป่านก็จะมาเมาท์มอยนะคะ เป็นครีมกันแดดทาตัวนะคะ ที่ป่านรีวิวบ่อยมากนะคะ แล้วก็เป็น best of the year ของป่านทุกปี ทุกครั้งเลยเนี่ยที่รีวิวครีมกันแดดทาผิวนะคะ หรือว่าทาตัวเนี่ย คือจะมีแบรนด์นี้ตลอดเลยนะคะ ซึ่งแบรนด์ที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ ก็คือจะเป็น Biore นะคะ ยู วี Anti Pollution ตัวนี้เนี่ยสูตรที่ป่านชอบมากที่สุดนะคะ คือจะเป็นสูตรสีแดงนะคะ ก่อนที่เราจะมาเมาท์มอยตัวนี้ก็ป่านเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ใช้ครีมกันแดดสูตรนี้อยู่นะคะ แล้วก็อาจจะใช้เป็นรุ่นนี้แต่ว่าเป็นสูตรอื่น แต่ว่าสำหรับป่านอะมันก็แบบเฮ้ยปีนี้ก็ สามสิบ บวก สามสิบห้า แล้วอะจ้ะก็ชอบใช้อะไรที่แบบ aging นะคะ แล้วก็ชอบใช้ที่อะไรที่มันแบบชุ่มชื้นผิวนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องครีมกันแดดอ่ะเดี๋ยวป่านจะเมาท์มอยก่อนว่าทั้งฝุ่นเนี่ยแล้วก็ทั้งแดดเนี่ยนะคะ มีผลต่อผิวเราทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือทำให้ผิวเราเนี่ยเกิด aging มีริ้วรอยก่อนวัย เกิดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะป่านเนี่ยเป็นคนที่มีกระตามตัวอยู่แล้วนะคะเกิดว่าป่านนะไม่ใช้ครีมกันแดดทาตัวนะคะ แล้วก็ไม่จริงจังเนี่ยกระตามตัวป่านเนี่ยก็จะเข้มขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็แบบไม่ค่อยโอเคเลย แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นครีมกันแดดทาผิวกายที่ป่านชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือเป็นสูตร Age Defense ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของวิตามิน E นะคะ แล้วก็ hyaluronic acid ซึ่งตัวนี้นะคะคือแบบทั้งกันฝุ่นนะคะ แล้วก็ทั้งกันแก่เลยดีมากเลย ซึ่งหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเห็นว่าผิวตัวเองเนี่ยมีความแบบเหี่ยวย่นแล้วอะ่ะ ก็จะรู้สึกว่าแบบต้องพุ่งไปที่ body lotion หรือว่ากลุ่มที่เป็น anti aging นะคะ แต่ว่าส่วนที่มองข้ามไปเนี่ยปั่นว่ามองข้ามครีมกันแดดไป ถ้าเราใช้ครีมกันแดดที่ดีนะคะ ก็เหมือนเราสวมเกราะให้กับผิวนะคะ แล้วก็ป้องกันให้ผิวเนี่ยไม่เกิด aging ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ Biore ยู วี Anti Pollution Body Care Serum Age Defense นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สาม บวกนะคะ เป็นมากกว่ากันแดดนะคะ เพราะว่ามีคุณสมบัติ สาม พลังนะคะ ที่ช่วยปกป้องทั้งกันแดด กันฝุ่น แล้วก็มลภาวะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของเซรั่มที่เป็น anti aging นะคะ หรือว่าเซรั่มที่กันแก่นะคะ แล้วก็ลดผิวแห้งกร้านนะคะ แล้วก็ริ้วรอยก่อนวัย ตัวนี้นะคะยังประสาน hyaluronic acid นะคะ มีวิตามิน E ที่ให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติไม่ให้ผิวแก่ก่อนวัยนะคะ ตัวนี้นะคะอย่างที่ป่านบอกนะคะ ก็คือว่าเนื้อครีมเนี่ยจะบางเบากว่าครีมกันแดดทั่วไปนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนทาโลชั่น ไม่เหนียวเนอะหนะนะคะ แล้วก็สูตร Age Defense เนี่ยเป็นสูตรที่ชุ่มชื้นมากกว่าสูตรอื่นนะคะ ก็คือใช้แทนโลชั่นได้เลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะทาง Biore เนี่ยเขาจะมีครีมกันแดดนะคะ รุ่นที่ป่านชอบเนี่ยทั้งหมด สาม สูตรนะคะ ก็คือมีสูตรสีชมพูนะคะ เป็น Intensive White นะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องผิวกระจ่างใส นะคะก็คือทั้งสามสูตรนี้นะคะเป็นครีมกันแดดที่มี anti pollution ก็คือปกป้องผิวจากมลภาวะนะคะแล้วก็ปันมองว่าเป็นครีมกันแดดที่ประสิทธิภาพสูงอ่ะเพราะว่าทั้งกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสด้วยซึ่งสูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตร anti pollution ก็คือกันฝุ่นก็ปรับผิวกระจ่างใสนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมของตัว whitening นะคะแล้วก็สูตรสีเขียวเนี่ยนะคะสูตรนี้ก็ชอบมากนะคะเพราะว่าเป็นสูตรที่แบบบ้านเราอ่ะมันอากาศร้อนใช่ไหมคือพอทาสูตรนี้นะคะจะรู้สึกว่าเย็นสบายผิวนะคะแล้วก็สูตรสุดท้ายในที่ป่านใช้บ่อยนะคะก็คือจะเป็นสูตร Age Defense นะคะก็คือจะเป็นครีมกันแดดกันฝุ่นและกันแก่ด้วยนะคะในวัยสามสิบห้าของเรานะคะซึ่งครีมกันแดดของ Biore นะคะป่านอยากจะบอกว่าดีงามมากนะคะหลายๆคนเนี่ยใช้แล้วชอบเหมือนป่านนะคะป่านรีวิวมาตั้งแต่ออกตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะแล้วก็เป็นครีมกันแดดที่ติดบ้านเลยค่ะไม่ได้เลยจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าใครใช้เหมือนกันนะคะก็คอมเมนต์เมาท์มอยกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกับป่านใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ